มันมี
มันยืด
มันมีเอ เอแค่สีน้ำตาลนั้นจะสวย
ไม่เขาไม่จับเขายิงเลย
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กับเช้าวันนี้ครับ เช้าวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้เรามีทริปที่เป็นทริป plan กันไว้นานมากโดยคนนี้ ก็นั่นแหละครับ กว่าที่มันจะได้ออกจากบ้านทีนึง ทริปนี้มัน plan กันไว้ตั้งแต่ทริปแรกเลยครับ ที่เราไปกันประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วได้ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนู่นน่ะ ในในหัวหน้าเผ่าเราก็ได้ออกจากบ้านสักทีหนึ่ง พวกเราก็เลยมากันเกือบครบกลุ่มนะครับ ติดก็แค่ท่านนายพลคนเดียวที่ไม่สามารถมาได้ เอาละครับ เราก็ฟังเหตุผลทั้งหมดแล้วก็จับเข้าเรื่องกันดีกว่า ทริปนี้เราจะไปที่ ลานกลางเต็นท์นาท่อนแคมป์วิวนะครับ อยู่ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ก็ค่อนข้างที่จะไกลกว่าทุกทริปที่เราเคยไปกัน ในกลุ่มก็เลยคิดว่าน่าจะออกตั้งแต่ตีห้าออกเช้าหน่อย เพราะว่ามันไกลมาก แต่ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ
เบอร์ เอ็กซ์ แอล ใส่ได้สบาย
มันมี
มันยืด
ใช่ครับ รถเพื่อนตีเรายางรั่วครับ
มันมีเอเอแค่สีน้ำตาลนั้นจะสวย
ก็นั่นแหละครับ โชคดีเลิกดีกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยทีเดียว จากนัดกันตีห้าก็ต้องมาหาร้านซ่อมยันหกโมงครึ่ง กว่าจะซ่อมเสร็จก็นั่นแหละครับ ได้ออกเจ็ดโมงเช้า แต่สำหรับเช้านี้หมอกลงหนามากเลยครับ นี่ขนาดเจ็ดโมง หมอกยังลงหนักมากขนาดนี้เลยครับ พอครบทีมก็เตรียมตัวครับ ส่วนการเดินทางวันนี้ก็ผมจะไม่ดูเส้นทางมานะครับ จะนำทีมโดยน้องออม มันก็จะเป็นเส้นทางใหม่นะครับ ที่พอไปถึงจังหวัดหนองบัวลำพูแล้ว ปกติเราจะตรงไปหรือไปทางซ้ายนะครับ เพื่อจะไปทางเส้นจังหวัดขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ย แต่คราวนี้จะต้องเลี้ยวขวา เพื่อที่จะไปอำเภอวังสะพุง ไป นาแห้ว เช่นเคยครับ เวลาไปสถานที่ใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยเห็น ผมก็จะตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษ เพราะว่าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันไม่คุ้นตาเอาซะเลย เราก็ได้เดินทางกันไปเรื่อยๆครับ ก็ตั้งใจกันว่าจะไปกินข้าวที่วังสะพุง แต่เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรครับ น้องเขาเป็นคนที่มีดนตรีในหัวใจเนอะ
ไอ้สัสพูดไม่คิด
พอถึงอำเภอวังสะพุงก็เลี้ยวขวานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเลี้ยวขวา ก็เป็นร้านที่เพื่อนตีแนะนำมาครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะ อร่อยมากครับ บอกเลยครับว่าอร่อยมากๆ ก็เติมพลังกันก่อนที่จะออกเดินทางต่ออีกยาวไกลเลยนะครับ จริงๆภาพฟุตเทจในการเดินทางเนี่ยมันสวยมากเลยนะครับ ถ้าผมไม่หลงไปลบไฟล์ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ที่ไปภูกระดึง สองคลิป สองทริปเลยนะครับ สองทริป ไม่ใช่สองคลิปดิ ทำให้ผมแบบ โอ้โมโหตัวเองมากๆครับ ที่หลงลบไฟล์ผิด ทำให้การกู้คืนมาความละเอียดภาพมันเลยต่ำ ต่ำไปมากๆเลย ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครับ เป็นประสบการณ์ เดี๋ยวต่อไปจะได้ระมัดระวังมากขึ้น ก็มาถึงจุดที่เป็นเนินครับ เป็นเนินแรกนะครับ ก็เร่งเครื่องใส่กันเต็มที่ครับ เพราะว่ารถเราเป็นรถเล็กกันทั้งกลุ่มนะครับ ถ้าไม่เร่งเครื่องก็รอบไม่ถึงก็ขึ้นยากครับ อย่างนี้ครับ น้องเขาชะลอรถผมก็ต้องแซงเลย ถ้าไม่แซงผมก็ต้องถอนเกียร์ เสียกำลังรถ เสียรอบรถไปอีกก็ สงสารเครื่องครับ ก็ มีโอกาสแซงได้ก็ต้องรีบแซงไปครับ ไปรอเพื่อนอยู่ข้างหน้าก็ได้ครับ ไม่ต้องรอกันช่วงขึ้นเนินนะ เพราะว่าเราจะต้องเจอเนินเขาอีกหลายลูกเลยครับ ก็สนุกสนานเฮฮากันไปครับ บริเวณจุดนี้ก็น่าจะเป็นแถวแถวภูหินกองนะครับ เห็นน้องออมว่าอย่างนั้น และนี่คือเส้นทางที่เราออกจากอ่าอำเภอภูเรือแล้วนะ ก็ขี่รถไปเรื่อยๆ ต่อไป มาติดที่รถน้ำแข็งนี่ก็เลยต้องเป็นต้องเร่งแซงกันหน่อย ไม่งั้นมัน เสียกำลังรถ <laughs> ก็เลยต้องรีบ แข่งกันไปเลย และดูข้างหน้านี้ก็เป็นเนินนะครับ เห็นในกล้องไม่สูงแต่ ด้วยตาเปล่าคือสูงมากเลยครับ และดูไอ้หัวหน้าเผ่าเรามันจะขึ้นไหวไหมครับเนี่ย ไม่ไหวเราก็ต้องไปด้วยกันอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว ค่อยๆไปด้วยกันดีๆครับ ฟุตเทจเส้นนี้คือสวยมากเลยนะครับ ด้านขวานี่เป็นวิวทิวทัศน์กว้าง แล้วก็เป็นเขา รอบล้อมเลยนะครับ คือคือสวยจริงๆครับ คืออยากให้ความละเอียดภาพมันมันชัดกว่านี้มากๆ แล้วก็อยากให้เห็นตาเปล่าด้วยครับ ถ้าใครเคยไปจะรู้ดีครับว่ามันสวยจริงๆเส้นนี้ ผมก็เลยถ่ายมาให้ดูเยอะๆ อาจจะได้ใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันเยินเยอะแล้วก็ไม่นานเกินไป และจะทำให้เราเห็นวิวธรรมชาติข้างทางได้เยอะมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วเราก็มาถึงจุดอีกหนึ่งจุดปราบเซียนนะครับ ที่ผมมองว่าเป็นเนินที่หวาดเสียวที่สุดสำหรับผมเลยครับ นั่นก็คือภูเก้าง่อมครับ ถนนลอยฟ้าของเมืองเลย คือน้องบอกว่าจะต้องเจอผา ไอ้ผมก็ไม่คิดว่าจะเจอผาแบบนี้ การขี่คือแบบ เบรกกินเบรกออกเลยครับ เหมือนเบรกจะไหม้เลยด้วยซ้ำคือ สถานที่จริงๆแล้วคือแบบมัน ชันกว่าที่เราเห็นในคลิปเยอะเลยครับผม เดินทางต่อได้สักพักก็ถึงบริเวณ ขึ้นณจุดลานกลางเต็นท์แล้วนะครับ ก็คือนาท่อนแคมป์วิวเรานั่นเอง ทางขึ้นก็ดูสบายดีครับ เป็นคอนกรีตลาดอย่างดี แต่สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นอีกจนได้ครับ ดูสถานการณ์ นั่นแหละครับ เครื่องดับกลางทาง เจอดินที่เป็นเนื้อฝุ่นนะครับ เป็นดินฝุ่นเลย ล้อสไลด์คือเครื่องดับเลยครับ ดูกันครับว่าทางต่อไปมันจะเป็นยังไง คือแบบเริ่มลำบากมากขึ้น เริ่มวิบากมากขึ้น แล้วก็เริ่มชันมากขึ้นด้วยครับ ในขบวนผมเป็นคันที่สามนะครับที่ขึ้นมา ตามเพื่อนตีขึ้นมาครับ นะครับ เพื่อนตีอยู่ข้างหน้า ก็ขี่ตามก้นมันไปสักพักครับ แต่สักพักก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับ
ไอ้เหี้ย อย่างมัน ไปไปขึ้นไปขึ้นไป ยาวๆเลยยาวๆเลยยาวๆเลย
ก็นั่นแหละครับ อุปสรรคมันก็ต้องมีได้เสมอใช่ปะมีเพื่อนก็ต้องช่วยกัน ผมก็เลยบอกให้น้องขี่ยาวๆไปเลยครับ ไม่ต้องจอด เพราะถ้าจอดปุ๊บนี่พอรอบตกมันไม่มีกำลังพอที่จะทำให้ขึ้นเขาได้ครับ มันก็จะต้องเข็นกัน ก็เลยบอกให้น้องเขาขี่ไปยาวๆเลยดีกว่า เดี๋ยวต่อไปผมก็จะให้ดูบรรยากาศในการขี่ขึ้นเขานะครับ ว่ามัน แสนสาหัสแค่ไหน พอพวกเราดันทุลังกันขึ้นมาที่ลานสองได้ เราก็ต้องสู้กันต่อที่ลานหนึ่งนะครับ เพราะเราจะไปกางเต็นท์ที่ลานหนึ่งกัน อ่ะลุย
ไปช่วยกันไปช่วยกัน เอาให้ไหวเอาให้ไหว เออ
และแล้วกลุ่มเราก็สามารถขึ้นกันมาได้นะครับ ด้วยพิกัดรถเล็กไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี พักสักหน่อยครับ แล้วค่อยหาที่กางเต็นท์กันหาจุดดีๆกางเต็นท์ และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ บริเวณ บนภูของนาท่อนแคมป์วิวครับผม
ไงเพื่อนเต็นท์ใกล้เสร็จหรือยังเนี่ย กลางก่อนเพื่อนเลยนะมึงเนี่ย <laughs> แล้วบอกว่าจะกินพื้นที่ให้ไม่กลางไม่ให้คนเขากลางด้วยโอ้โหเต็นท์แค่นี้
นี่เป็นไงล่ะ ทิ้งไป
ทิ้งไป โอ้โห เหมือนไม่ค่อยถูกเลยเนาะ มันงอใช่ไหมนั่น โอ้โพเลอร์ครับเต็นท์โพเลอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เต็นท์ดูดาวครับเต็นท์ดูดาววันนี้ได้ดูดาวสมใจแน่ๆด้วยสองคนนี้ครับผมเขาช่วยกันสร้าง ต่อไปก็จะเป็น เค ทู เค ทู ใช่ไหม เค ทู คุมโทนครับ <laughs> วันนี้ไม่เอา tarp มาด้วยนะ <laughs> แค่นี้ก็ลมสุดยอด โอ้บรรยากาศคือดี สมแล้วที่ลำบากตรากตรำขึ้นมากัน ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นลานสองที่คนจะเยอะๆหน่อย
เมื่อกางเต็นท์เสร็จพวกผมก็ได้ส่งตัวแทนกันนะครับ เพื่อลงมาหาของกินข้างล่างเพื่อขึ้นไปทำกินข้างบน ก็มาที่บ้านเมืองแพร่นะครับ เป็นสุดเขตชายแดนไทยลาวครับ
ไม่เขาไม่จับเขายิงเลย
ก็นั่นแหละครับ ปั่นกันเล่นก็เฮฮากันไปครับ ก็ พากันเดินดูสะพานข้ามครับ คือข้ามไปฝั่งนั้นคือประเทศลาวเลยนะครับ จะมีทหารลาวอยู่ตรงป้อมข้างบนนะครับ อ่า ก็ถ่ายรูปกันหน่อยให้น้องนิกมาถ่ายรูปให้ อะไรก็ไม่รู้คือแบบแดดแยงตาคือแสบตามากครับ ก็ถ่ายกันได้สักพักครับ ก็พากันขี่รถกลับกัน นี่ก็เป็นป้ายของบ้านนาท่อนนะครับ ส่วนเราก็พักอยู่บนเขาทางนู้นครับ
แต่ว่าเสียงแต่ว่าเสียงตอนนั้นเป็น ดูเงียบนะจอดนะ
อืม มีแต่เรานี่แหละเสียงดัง
แสงครับแสง
นี่ครับเต็นท์เข้าใหม่
อันนี้เป็นชมอะไรที่สะอาดที่สะอาดที่ไม่รกหูรกตามา
เต็นท์มินิมอลนี่หว่า
เชิญเลยครับพี่ สะอาดครับ
ไอ้ยา
ไม่มีอะไร ตอนนี้ผ้าห่มผืนเดียวครับอยู่ได้ทั้งคืน
อยู่อยู่ได้จริงเปล่า
สุดยอดจริงๆ
หมอนก็ไม่พกครับเพราะว่าที่นอนมีหมอนด้วย
ข่มลงพื้นเต็นท์ไม่ได้เลยศอกโคตรแตกเนี่ย
ไอ้ยา
อ่าอันนี้ผมได้มาราคาสี่ร้อยครับ
สุดยอดจริงๆ
มือสอง จากตลาดมืดของผมเอง
<laughs> มีตลาดมืดด้วย
ใช่พี่
สุดยอดจริงๆอันนี้นะครับเต็นท์
รีวิวต่อรีวิวต่อ
แพมเพิร์สหมา
โอ้ยสัตว์
เต็นท์เขาเรียกว่าขวัญใจหมาเยี่ยวครับ เพื่อนตั้งชื่อให้ว่าพี่อะไรก็ อะไรก็พริกแบ็คไอพริกเบียร์ป่ะ
เพชรหนา
ไอพริกด็อก แพมเพิร์ดหมา ไปกลางในหมาก็เยี่ยวใส่ น่าเบื่อ
<laughs> ต้องยอมครับอันนี้ วันนี้โต๊ะพี่ต่อเขาครับ สุดยอดจริงๆเครื่องดื่ม ครบสูตรผิวสวยทางนี้เลยเนี่ย ทางนี้มาม่าช้างน้อยเลยเนี่ย
ยังเลย
<laughs>
มาม่ากับช้างมาม่าช้างนี่
สุดยอดจริงๆ อันนี้ครับของพี่โอครับ เต็นท์เต็นท์มืดครับ เต็นท์โพเลอร์ ของดีของเด็กแนว
บอกได้คนนี้ โอ้ไฟอะไรของไอ้นี่ไงโอ้ย
โอ้โห
พี่นึกว่าจะเป็นไฟสีส้มธรรมดาแล้วน่ะ
นี่ครับ มินิมอลจัดจัด โอ้เต็นท์ผมไม่ต้องดูครับไม่มีอะไร เต็นท์ผมมินิมอล ไม่มีอะไรเลย มีแต่ของถูกๆของลงเกลือ อืม อันนี้ครับ ดูครับดูฉากหลังเขาก่อนโอ้โห โอ้ my god นี่ นี่มัน นี่มันผับชัดๆ อันนี้เต็นท์นิกกี้ครับผม สายผับนี่ครับสายพ่อครัว เต็นท์นี้เต็นท์สายพ่อพ่อครัว พ่อครัวหัวหมา
มา
ของกินเขามีอะไรครับเนี่ย
เกี๊ยวมาม่าไข่
อืม
ข้าว
ทำไม่แบ่งกันเลยนะครับเนี่ย สุดยอดเขาครบจริงๆ นี่ครับ เค ทู สีม่วง พวกแก๊ง เค ทู ทั้งหลายแหละจะโดนเนรเทศมาอยู่ฝั่งนี้ครับ ทางโน้นเป็น เป็นแคมป์ ด้านล่าง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
เต็นนี้ทำอะไรกินครับเต็นนี้
ผัดกะเพราครับง่ายๆครับ
โอ้ ของง่ายใบกะเพรานี่เด็ดสดหรือเปล่า
เด็ดสดเลยครับ
โอ้โห
ไม่ต้องอะไรเลย นี่เรามาด้วย ซอสปรุงรส
อันนี้ปรุงเองไหม
ปรุงเองครับ ปรุงเองแมคโครครับ
<laughs> แม่โก
โอ้โหเป็นไงกลิ่นมาแล้ว
โอ้กินข้าวกล้องกินข้าวกล้องอือหือสุดยอด
อืม
อือ เต็มที่กะว่ามื้อนี้คือเต็มที่
เนี่ยใบกะเพราเสร็จ โอ้โห
สุดยอด
สุด
ได้ข่าวว่าเตรียมเนื้อโคขุนมาไม่ใช่เหรอครับ
ๆลืมครับลืมไว้ที่บ้าน
<laughs> โอ
น้ำตาจะไหล
้ สุดยอดครับเชฟ
ดูร้าน
ตัวนี้ทำอะไรครับตัวนี้
อ๋อโอเคครับพี่ อะไรครับพี่
ตัวนี้ทำอะไรครับตัวนี้
ต้มน้ำครับว่าจะกินน้ำลวก
โอ้ยกินง่ายกันจริงๆ
กับต้มผัก
น้ำลวกยังวะ
น้ำลวก
แล้วออมล่ะทำอะไร
อ่าเกี๊ยวทอดครับ
เกี๊ยวทอดโอ้
ได้กินน้ำสดครับพอดีเจ็บคอ
ทอดด้วยน้ำ ทอดสดๆเลยเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อ
พี่ต่อเราใส่น้ำ ครึ่งของครึ่งเนี่ยโอเคนะพี่ใส่เยอะกว่านี้ไม่ได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่อืม
ไม่คือใส่เยอะกว่านี้คือไม่สุกนะไม่ได้กินนะพี่
<laughs>
ค่อยเติมเรื่อย
โอ้โหโคตรหอม
สุดยอด
ยังไม่ผ่านครับแต่ว่ามโนไปก่อน
เอาโน้ไปก่อน
บอกว่าหอมเออมโนไปก่อนว่าหอม
ๆยังไม่เสร็จ
นี่ยังอันนี้ยังไม่เริ่มนี่ยังไม่เริ่ม
ยังไม่ยังไม่เสร็จใช่ยังไม่เริ่ม
เป็นไงบ้างน้องใหม่ทำอะไรกินวันนี้
โอ้น่าต้มมาม่านี่ครับกับ
โอ้โหทำไมมันมืดอย่างนี้วะ
นี่ เดี๋ยวก็ซื้อนี่
ทำไมน้องใหม่ไม่ซื้อไฟครับ
โอ้ครับกำลังต้มมาครับกับ
โหนี่พี่ต้องถ่ายด้วยแล้วก็ต้องถือไฟด้วยนะเนี่ย Nope.
ใช่เลยพี่พี่ ยอดจริงพี่วันนี้ครับพี่มีแล้วก็เราก็ต้มน้ำต้มมาม่าแล้วก็จะเอาอันนี้ไปรวนในน้ำ
<laughs> มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม อืม
เป็น ของกินเล่นพี่เป็นพ็อป
ของกินเล่น
ครับไปเฉยพี่แล้วก็กินด้วยกันนะพี่นะ
อ่าได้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 
กูไม่หมดพี่มันเยอะ
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
พี่ครับพี่
แล้วพี่โอล่ะครับทำอะไรครับเนี่ย
นี่ไม่อยากจะโชว์
โอ้พี่โอเหรออาบน้ำแล้วหน้าใสด้วยเหรอพี่นี่
โอ้สุดยอดเห็นไหมเห็นไหมนะครับ
โอ้โห
ทำเองกับมือ
ทำเองกับมือ
แกะจากถุงกับมือ
แค่ชักถุงกับมือโอ้โหปอเปี๊ยะครับ ไม่ต้มไม่นึ่งอะไรเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เฮ้ยนี่ทำเองวะเนี่ย
ทำเองเหรอทำเองเหรอ
แกะย่างเอง
โอ้สุดยอดสุดยอดอ้าว ไหนคุณบอกว่าคุณจะผัดให้เพื่อนกินด้วยทำไมคุณเอาข้าวไปคลุกอย่างนั้นนะครับ
ผมกินคนเดียวใครบอกว่าผมจะผัดให้
โอ้โหสุดยอดเต็นก็กินที่โอ้โห เอาทุกอย่าง
และเมื่อเรากินข้าวเสร็จครับ แต่ละคนก็จะมารวมกันอยู่ตรงตรงนี้ครับ ตรงจุดกลางที่เพื่อนได้ก่อไฟไว้ครับ นั่นแหละครับพี่โอน็อกไปแล้ว ก็เอาความอบอุ่นหน่อยนะครับ เพราะว่ากลางคืนอยู่บนภูเขาก็มีลมแรงหน่อยนึงครับ ก็จะออกอากาศเย็นๆหน่อย ก็นั่งทำกิจกรรมเล่นเกมกันนิดหน่อยครับ แล้วก็แยกย้ายกันเข้านอน พอถึงเวลาช่วงเช้าครับ ไอ้หัวหน้าเผ่าเรามันก็ปลุกเพื่อนๆครับ ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกัน อากาศตอนเช้าก็ค่อนข้างที่จะดีครับ เย็นๆหน่อยครับ แต่ไม่ถึงกับหนาวมาก แล้วก็มีหมอก ประปรายให้เห็นบ้างครับ พื้นบริเวณด้านล่างครับ จะเห็นเป็นหมอก ถ้าช่วงหน้าหนาวจริงๆ หรือปลายฝนสักหน่อยก็น่าจะมีหมอกค่อนข้างหนา เป็นทะเลหมอกได้เลยครับ บริเวณนี้ค่อนข้างที่จะวิวดีเหมือนกัน เพื่อนๆแต่ละคนในกลุ่มก็ต่างคนต่างได้มุมของตัวเองครับ นั่งจิบกาแฟยามเช้า จิบโอวัลติน บางคนก็ชงโจ๊กกินเลยนะครับ เพื่อชมพระอาทิตย์หรือแสงแรก ก็สวยงามดีครับ ยิ่งบริเวณที่เรา ตั้งวิดีโอ timelapse ถ่ายอย่างนี้ไม่มี เต็นท์นักท่องเที่ยวท่านอื่น หรือหลังคาบ้านคน อยู่ข้างหน้าแบบนี้คือ บรรยากาศคือดีครับสวย คือไปทริปรอบนี้ก็คือเสียค่าเต็นท์หลักร้อย แต่วิวหลักล้านจริงๆครับ พอชมพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันครับ ทำภารกิจส่วนตัวของตัวเอง กินข้าวชงข้าวเช้าเสร็จเก็บของแล้วเราจะได้ออกเดินทางต่อนะครับ พวกเราก็ไม่ค่อยได้รีบเท่าไหร่นะครับ เก็บของเสร็จก็ประมาณสัก เก้าโมงครึ่ง สิบโมงงี้ครับ แล้วค่อยๆออกเดินทางมา ก็สำหรับทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นตี เป็นพี่โอ เป็นน้องออม เป็นน้องใหม่ เป็นน้องนิก สำหรับการเดินทางสนุกๆแบบนี้นะครับ ก็อยากให้มาด้วยกันอย่างนี้ทุกทริปนะครับผม และนี่ก็คือทีมรวม อเวนเจอร์ ของเราในทริปนี้ครับผม อีกหนึ่งเรื่องครับที่ดีใจเลยก็คือ การที่เราได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนรู้ใจกับเพื่อนสนิท มันมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มัน มันก็เป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจผมอะนะ ก็ขอบคุณเพื่อนคนนี้ครับที่ได้ดึงผมออกมาจาก กล่องสี่เหลี่ยมของตัวเองให้มาเจอ โลกภายนอกให้มาได้ใช้ชีวิตแบบนี้ อ่า สาเหตุที่ทำให้ผมได้ออกมาแบบนี้มาจากเพื่อนคนนี้แหละครับ ต้องปรบมือให้มันด้วยนะครับ อีกส่วนสำคัญก็คือน้องๆที่ได้ทำความรู้จักกันในกลุ่มครับ ก็เป็นมิตรสหายที่ดีครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อาจจะไม่ได้สรุปค่าใช้จ่ายหรือค่าเดินทางอะไรให้ฟังนะครับ เอากันตรงๆนะครับ ลืม <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ก็แนะนำนะครับลานกางเต็นท์ธรรมชาตินาท่อนแคมป์วิวครับผมที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ใครมีโอกาสได้ไปบอกเลยครับว่าสุดยอดมากสำหรับที่นี้ก็ คงจะมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ